สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพูดคุยสบายๆ สไตล์คนกินเป็นนะจ๊ะ วันนี้ผมมีเรื่องที่โคตรจะคลาสสิก แต่ก็คนก็เข้าใจผิดกันมานานแสนนาน นั่นคือเรื่องของไข่ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้เคลียร์ไปเลยว่า กินไข่มากอันตรายไหม และมีอะไรบ้างที่เราไม่ควรกินคู่กับไข่ ฟังกันแบบยาวๆ เป็นกันเองไม่ต้องเครียด พร้อมไขความลับที่วงการแพทย์เขาเพิ่งพิสูจน์มาใหม่ๆ กันเลยนะพี่นะ เอ้เย่ Egg is not the villain มาทลายความเชื่อเรื่องคอเลสเตอรอล The Egg Myth คำถามแรกที่ฮิตที่สุด และเป็นคำถามที่โคตรจะดีเลยครับ คือเรื่องที่ว่ากินไข่มากได้ไหมคำตอบสั้นๆที่อยากจะบอกพี่ๆน้องๆ ตั้งแต่แรกเลยก็คือ กินไข่มากได้ แต่ต้องดูว่ามากแค่ไหน และร่างกายเราเป็นยังไง เมื่อก่อนเนี่ยเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่า อย่ากินไข่เยอะ เดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้น ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ เหมือนไข่เป็นวายร้ายในตู้เย็นเลย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยวงการแพทย์สมัยใหม่เขาพิสูจน์แล้วครับพี่ งานวิจัยระดับโลกอย่าง Harvard หรือ Mayo Clinic เนี่ยเขาฟันธงเลยว่าคอเลสเตอรอลที่อยู่ในไข่ มันไม่เท่ากับคอเลสเตอรอลในเลือดเราโดยตรงนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้น ร่างกายเราเนี่ยฉลาดมากครับ คือร่างกายเราเนี่ยแหละ ที่เป็นคนผลิตคอเลสเตอรอลเองอยู่แล้ว พอเรากินคอเลสเตอรอลเข้าไปจากอาหารเยอะๆ ร่างกายก็จะส่งสัญญาณบอกว่า เฮ้ย พอแล้วของมาเยอะแล้วนะ แล้วมันก็จะลดการผลิตลงอัตโนมัติ ง่ายคือระบบมันสามารถ balance ของมันเองได้ครับพี่ๆ เราไม่จำเป็นต้องกลัวคอเลสเตอรอลในไข่แบบสุดโต่งเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ Why the egg is superhero the gold standard ทำไมไข่ถึงเป็นอาหารซุปเปอร์ฮีโร่คำพูดต่อมาก็คือ พอเราทลายความกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลไปแล้ว เรามาดูข้อดีมันบ้างดีกว่า พี่ๆทราบไหมครับว่าในทางโภชนาการเนี่ยเขาใช้ไข่เป็นมาตรฐานทองคำเลยนะ ฟังดูเท่มาก เวลาที่นักโภชนาการเขาจะเปรียบเทียบคุณภาพโปรตีนจากอาหารอื่น เช่น เนื้อนมถั่ว เขาจะเทียบกับไข่ว่า คุณภาพโปรตีนนี้เทียบกับไข่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ทำไมไข่ถึงได้เป็นมาตรฐานทองคำเพราะว่าไข่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบทุกตัวครับ แถมยังเป็นโปรตีนที่ร่างกายเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นั่นหมายความว่ากินเข้าไปแล้ว ร่างกายเอาไปสร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอได้แบบหมดจดเลยครับ ดังนั้นถ้าพี่ๆน้องๆ ถามหาโปรตีนคุณภาพสูงที่ราคาเข้าถึงง่าย ไข่นี่แหละคือเบอร์หนึ่งตัวจริงครับ แล้วมากเกินไปคือแค่ไหนกันแน่ defining too much ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญต่อมา คือแล้วการกินไข่วันละ หนึ่งถึงสอง ฟองเนี่ยมันพอไหม หรือถ้าผมกินเยอะกว่านั้น มันจะเรียกว่ามากเกินไปหรือยัง ตรงนี้เราต้องแบ่งกลุ่มกันนิดนึงครับ หนึ่ง. สำหรับคนทั่วไปสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัว พี่ๆสามารถกินไข่ได้วันละ หนึ่งถึงสาม ฟองได้แบบสบายเลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันในเลือด ถ้าสุขภาพโดยรวมดีอยู่แล้ว สอง. สำหรับสายออกกำลังกาย หรือคนเล่นเวทหนักๆ ถ้าเป็นกลุ่มนี้ที่ต้องการโปรตีนไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อเยอะๆหน่อยเนี่ย กิน สี่ถึงหก ฟองต่อวัน ยังถือว่าปลอดภัยนะครับ เพราะร่างกายต้องการโปรตีนไปใช้จริงๆ สาม. สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวต้องระวังนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่น ไขมันในเลือดสูงมาก เบาหวานหรือโรคตับ อันนี้ต้องบอกว่าควรปรึกษาคุณหมอเป็นรายบุคคลเลยนะครับ และถ้าคุณหมอแนะนำให้จำกัดการบริโภคไข่แดง ก็ให้เน้นกินเฉพาะไข่ขาวดีกว่าครับ เพราะอะไร เพราะว่าไข่แดงแม้จะมีไขมันดี แต่ก็มีคอเลสเตอรอลอยู่พอสมควร ร่างกายบางคนจัดการได้ดี บางคนจัดการได้ช้ากว่า ดังนั้นถ้ามีโรคประจำตัวมาเกี่ยวข้อง ต้องดูเป็นเคสไปครับ งานวิจัยใหม่ๆ เขาบอกว่าการกินไข่วันละฟองเนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจเลยนะครับ แถมโปรตีนในไข่ยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานทำให้ช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ดีอีกด้วย ประเด็นสำคัญที่ทุกคนต้องจำคือ ไข่แดงเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่วายร้ายตัวจริงคือ วิธีที่เราปรุงไข่ตั้งหากครับ ถ้าพี่ๆไปกินไข่ทอดในน้ำมันเก่า หรือไข่เจียวที่ทอดกรอบจนน้ำมันเยิ้ม อันนี้แหละที่ทำให้เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ เพราะว่าตัวไข่มันดี แต่ของที่เราเอามาทอดด้วยนั่นแหละที่ไม่ดี ดังนั้นถ้าเราอยากกินไข่ทุกวันอย่างสบายใจ เราต้องรู้จัก balance ครับ ง่ายๆเลยนะพี่นะ ก็คือถ้าวันนั้นเรากินไข่แดงเยอะไปหน่อย เช่น สามถึงสี่ ฟอง ก็แค่ลดปริมาณเนื้อสัตว์อื่น ๆ ที่มีไขมันสูงลงนิดนึง ถ้ามื้อเช้าเรากินไข่ทอดไปแล้ว มื้อเย็นก็เปลี่ยนเป็นไข่ต้มแทน อย่าลืมดื่มน้ำเยอะ ๆ ให้ตับของเราทำงานได้ดีด้วยนะครับ จำไว้ว่าไข่เนี่ยไม่ได้อันตรายเลย ถ้าเรากินอย่างชาญฉลาด ผมบอกเลยว่าการกินไข่วันละฟองทุกวันเนี่ยดีกว่าการที่เราไปกินฟาสต์ฟู้ดสัปดาห์ละครั้งซะอีกนะ แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าอย่าไปสุดโต่งนะ เช่นกิน สิบ ฟองทุกวันโดยที่ไม่ได้balance อาหารอื่นเลย แบบนั้นตับของเราจะทำงานหนักเกินไปนะครับ Need a little more space? Plating egg in combination with other food. ทีนี้เรามาต่อกันอีกคำถามสำคัญที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ คือเรากินไข่กับอาหารเกือบทุกชนิดได้นะ แต่มีบางอย่างที่ไม่แนะนำให้กินพร้อมไข่ทันที เพราะอาจจะทำให้ลดการดูดซึมสารอาหาร หรือทำให้เราแน่นท้องได้ครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่ควรเว้นช่วงกันหน่อย หนึ่ง. ชาหรือกาแฟ โอ้โห อันนี้สายกินไข่ดาวกับกาแฟต้องฟังเลยนะครับ ในชาและกาแฟเนี่ยมันมีสารที่เราเรียกว่าทันนินและคาเฟอีนครับ สารพวกนี้มันจะไปจับกับโปรตีนและธาตุเหล็กที่เราได้จากไข่ ผลที่ตามมาคือร่างกายเราจะดูดซึมสารอาหารดีๆ จากไข่ได้น้อยลงนั่นเองครับ ข้อแนะนำง่ายๆครับ ถ้าอยากดื่มชาหรือกาแฟ ควรดื่มให้ห่างจากมื้อไข่ของเราอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ อย่ากินตามกันทันทีนะ สอง. น้ำเต้าหู้หรือถั่วเหลือง หลายคนชอบกินไข่ลวกกับน้ำเต้าหู้ตอนเช้า แต่ต้องระวังหน่อยนะครับ โปรตีนในถั่วเหลืองบางชนิดอาจจะไปขัดขวางการย่อยโปรตีนของไข่ขาวได้ ซึ่งสำหรับบางคนอาจจะเกิดอาการย่อยยากและแน่นท้องตามมาได้ครับ ข้อแนะนำคือ ถ้าอยากกินทั้งสองอย่างพร้อมกันจริง ๆ กินห่างกันสักหนึ่งชั่วโมงจะดีกว่านะครับ สาม. ผงชูรส หรืออาหารรสจัดมากเกินไป อันนี้ไม่ได้อันตรายถึงชีวิตครับ แต่ไข่เนี่ยตามธรรมชาติก็มีกรดกลูตามิกอยู่แล้ว ถ้าเราไปเติมโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือ เอ็ม เอส จี หรือผงชูรสเข้าไปมากเกินความจำเป็น มันอาจจะทำให้บางคนเกิดอาการปวดหัวหรือคอแห้งได้ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะอยู่แล้ว สี่. น้ำตาล โดยเฉพาะในขนมไข่ที่ใช้ความร้อนสูง อันนี้คือเรื่องของปฏิกิริยาเคมีที่ต้องระวังนะครับ เมื่อเรานำน้ำตาลและไข่ไปโดนความร้อนสูงพร้อมกัน เช่น การทำขนมไข่หวานๆที่อบนานๆ มันจะเกิดสารที่เรียกว่าสารไกลเคชันหรือ glycation products สารตัวนี้ถ้าเรากินบ่อยๆ มันอาจจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระ และอาจจะเร่งความชราได้นะครับ ข้อแนะนำคือ ขนมหวานก็กินได้บ้างครับ พี่ๆน้องๆ แค่ใช้ความพอประมาณ อย่ากินเยอะทุกวันก็พอ ห้า. ปลาหรือเนื้อสัตว์บางชนิดกับไข่ดิบ อันนี้สำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะในอาหารสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีการเสิร์ฟไข่ดิบพร้อมปลาดิบนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจเรื่องความสดของวัตถุดิบ อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่เรียกว่าเชื้อซาลโมเนลลาหรือพยาธิได้นะครับ ข้อแนะนำที่ปลอดภัยที่สุดคือ ถ้าต้องกินไข่ดิบกับอาหารประเภทนี้ ต้องใช้ไข่ที่ผ่านการฆ่าเชื้อเท่านั้นนะครับ หก. หัวหอมแดง อันนี้แถมสำหรับคนเลี้ยงสัตว์นะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนโดยตรง แต่เผื่อพี่ๆน้องๆ คนไหน ชอบแบ่งอาหารให้สุนัขหรือแมว ถ้าให้พวกเขากินไข่กับหัวหอมดิบ มันจะเป็นพิษกับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วย สรุปสุดท้ายแบบเคลียร์ๆพี่ๆน้องๆครับ ไข่เป็นอาหารที่ดี มีประโยชน์ และกินคู่กับข้าว ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆ ได้หมดเลย แค่เราหลีกเลี่ยงชา กาแฟ น้ำเต้าหู้ หรืออาหารรสจัดๆ พร้อมกันทันทีก็พอครับ ใจความหลักที่เราคุยกันวันนี้คือ อย่ากลัวไข่ ไข่คือแหล่งโปรตีนชั้นยอด และการกินไข่วันละ หนึ่งถึงสาม ฟองสำหรับคนทั่วไป ถือว่าเป็นการกินอย่างชาญฉลาดมากๆ สิ่งที่ต้องควบคุมคือ ปริมาณไขมันและน้ำมันจากการปรุงต่างหาก ถ้าเปรียบเทียบไข่กับรถยนต์ ไข่ก็เหมือนเครื่องยนต์สมรรถนะสูง ที่มีน้ำมันดีๆ พร้อมอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเติมน้ำมันเบนซินเก่า หรือน้ำมันสกปรกลงไปในถัง คือการทอดด้วยน้ำมันแย่ๆแหละ เครื่องยนต์ก็จะพังได้ครับ ดังนั้นเราต้องเลือกใช้วิธีปรุงที่ดี เพื่อให้ไข่ทำงานได้อย่างเต็มที่นะพี่นะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เรื่องไข่ไปแบบเต็มๆ และกินไข่ได้สบายใจมากขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ